สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ studio คือเก่าครับพี่น้องครับผม อยู่กับบ่าวพรตคือเก่าครับ มื้อนี้เราอยู่ที่ทำงานบ่าวพรตนะครับผม ตอนนี้บ่าวพรตอยู่นี่มหาสารคามครับผม แม็กซานี่มหาสารคาม ก็เป็นมาแนะนำแมคโครน้อยครับพี่น้องครับ แมคโครเล็กนะครับผม เจ้าซานี่ SY35U นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม รุ่น 40 นะครับ ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเสริมเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นตัวอัปเกรดเข้ามาให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ ก็บ่าวพรตขับออกไปโชว์หน้าบ้านครับผม โชว์ด้านหน้านะครับ โชว์ด้านหน้าร้านนะครับ ครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักนะครับ <laughs> ของบ่าวพรตทุกเช้านะครับ หน้าที่หลัก จนกว่าจะมีคนมาแทนนะครับผม ก็คือขับรถออกมาโชว์หน้าร้าน หน้าออฟฟิศนะครับผม ในส่วนของแม็กซ์ซานี่สารคามเรา ก็ทุกเช้าก็จะต้องขับออกมาโชว์นะครับ พี่น้อง ขับง่ายนะครับผม สบายๆนะครับ นุ่ม รถใหม่นะพี่น้องเนาะ ขับจั่งใดก็ได้ครับ รถใหม่ ใหม่กิ๊บกิ๊บป้ายแดงนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาครับ ทักเข้ามาได้ครับผม ทักเข้ามาได้นะครับผม ทางช่องทาง YouTube ของบ่าวพรตก็ได้นะ ทางข้อความก็ได้นะครับ หรือทางเพจนะครับผม บ่าวพรต เพจบ่าวพรตก็มีนะครับผม ผู้ใดอยากสนใจอยากได้รถแมคโครเล็กนะครับผม ไปใช้งานนะครับผม หรือไปรับจ้างนะครับผม คุ้มทุนไวนะครับผม เคลื่อนย้ายปลอดภัยนะครับผม มีทั้งหัวเจาะนะครับ เจาะกระแทก แล้วก็ในส่วนของหัวคีบก็ได้นะครับผม อยากไปคีบอ้อย คีบต้นมันสำปะหลังหรือว่าอะไรครับผม คีบไม้นะครับ ในส่วนของหัวคีบนะครับผม คีบไม้ คีบอ้อยนะครับผม ไม้ยางพาราหรือไม้ยูคาก็ได้นะครับผม คืนทุนไวครับพี่น้องครับ คืนทุนไวคืนทุนเร็วนะครับผมเพราะว่ามันบ่ต้องซ่อมแม่พี่น้อง ก็คือใช้งานโดย ปกตินะครับผม ใช้งานรับเงินอย่างเดียวพี่น้องจ่ายค่าน้ำมันรับเงิน ค่าแรงคนงานอย่างเดียวนะครับ ก็คือ สามารถที่จะ ครับสำหรับ ผู้ที่สนใจก็ติดต่อบ่าวพรตเข้ามาครับผมส่งได้ทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับผม ส่งได้หมดทุกจังหวัดครับผมพี่น้องครับ สามชายแดนภาคใต้ก็ <laughs> ส่งได้ครับพี่น้อง <laughs> ท่านทักเข้ามาเด้อ <laughs> จะขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้หมดครับ ขอให้ลูกค้ามั่นใจนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตสารคามเรานะครับเราก็ มาเปิดศูนย์ที่บริการที่นี่แล้วนะครับผมก็จะมีช่างมาประจำนะครับประจำศูนย์นะครับผม ก็คือทั้งอะไหล่ทั้งช่างแล้วก็พร้อมให้บริการนะครับผม ผู้ที่สนใจนะครับอยากเข้ามาดูนะครับผมก็ อยู่นี่ครับผมที่ตั้งอยู่หน้าเสริมไทยนะครับผม อยู่ข้างๆเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับ เส้น อะไรอะหน้าราชภัฏ มหาสารคามนะครับผมแล้วก็ เส้นนี้แหละครับผมเส้นหอนาฬิกายิงตรงออกมาครับ ครับมาฟังเสียงเจ้า SY 75นะครับ ครับ นี่ก็รีวิวรอบๆนะครับผม สำหรับเจ้า SY75C นะครับผม พี่น้อง เบิ่งเอาครับ ทอยดิน เกลี่ยดินนะครับ เบิกหน้าดิน โอ้ สบายครับผม ครับผม สำหรับเจ้า SY75C นะครับผม เครื่องยนต์ก็สิเป็นอีซูซุนะครับผม เครื่องยนต์อีซูซุนะครับ 4 สูบ 4 สโตรกนะครับ Direct Injection นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับผม ให้กำลังม้าอยู่ที่ 57.6 แรงม้านะครับผม ความจุกระบอกสูบอยู่ 2,100 นะครับ ประมาณ 2,179 นะครับ ซีซี ปั๊มไฮดรอลิกเป็นของคาวาซากินะครับผม ปั๊มไฮดรอลิก คอนโทรลวาล์วเป็นของฮัสโก้นะครับผม เป็นของเยอรมัน มอเตอร์สวิงเป็นของนาชินะครับผม เจแปนนะครับ ส่วนตัวเดินก็เป็นของเนปเทสโกนะครับ ครับผม อันนี้เรามาดูห้องเครื่องนะครับ <laughs> ไม่ใช่ห้องเครื่องสิ ห้องโดยสารนะครับผม ห้องโดยสารของเจ้า 75 ห้องคนขับนะครับ SY75C นะครับผม นี่พี่น้อง รีวิวให้ดูนะครับผม จอเป็นจอดิจิตอลนะครับผม เบาะเป็นโช้คนะครับ สปริงโช้คนิ่มๆครับ นั่งสบายๆ control นะครับผม control ยกซ้ายขวา control ฐานครับผม ไฟตัดหน้า น้ำ อันนี้ความเร็วนะครับ เร่งความเร็วนะครับผม ที่พักแขนนะครับ แอร์ ก็ดับเพลิงนะครับ มาตรฐานนะครับผม นี่ก็เป็น ครับผม นี่เป็นกระจกนิรภัยนะครับผม กรณีฉุกเฉินสามารถที่เปิดดันขึ้นแล้วก็เลื่อนขึ้นบนรางได้นะครับผม ครับจอดิจิตอล แอร์ ครับผมฝั่งนี้ก็จะมี ในส่วนของ บลูทูธโทรศัพท์นะครับผมมีเพลงให้ฟัง มีช่องเสียบ USB นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับผม control แอร์นะครับฝั่งแอร์ ตอนนี้ก็เป็น พักแขนนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับผม ไฟ เปิดที่แขวน ของใช้นะครับ นี่เปิดนะครับผม control ครับ control ฐาน กุญแจสตาร์ทนะครับ control ขึ้นลงนะครับโยกซ้ายโยกขวา นี่ก็เหมือนกันนะครับ control นี่เป็น safety นะครับ safety lock นะครับ ครับแล้วก็นี่คือคร่าวๆภายในนะครับผมสำหรับเจ้า Sany SY 75C นะครับผมประมาณนี้พี่น้อง ทีนี้เรามาดูในส่วนของ เครื่องยนต์นะครับกล่องหม้อนงหม้อน้ำนะครับผมปั๊ม ในส่วนของแอร์นะครับผมแผงแอร์ นี่พี่น้องปั๊มน้ำ สะดวกสบายนะครับ รถใหม่ๆนี่ ดูนะครับภายในห้องเครื่องนะครับไดชาร์จ คอมแอร์นะครับผม ตัวเบิ่มเลยนะครับผมเครื่องยนต์กรองหม้อนงหม้อน้ำ ใหม่กิ๊บพี่น้องรถใหม่ ตักเอาเงินอย่างเดียวครับ กล่องโซล่านะครับผมปั๊ม พี่น้อง มีให้เช็คให้ดูได้นะครับ การบำรุงรักษาง่ายนะครับรุ่นนี้ เราเจอในส่วนของข้างหน้านะครับผม คอนโทรลที่วางถังน้ำมันก็มีให้นะครับ ปั๊มต่างๆ สาย ลายไพปิ้งมีให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับ ผู้ที่จะต่อหัวแจ็คหรือหัวขุดนะครับผม มีลายไพปิ้งให้เรียบร้อย สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับผม ทำให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งตัว 75 แล้วก็ 35U นะครับ